โอ้ อะไรกันเนี่ย คิริโตะตายเหรอ เป็นไปไม่ได้ อะไรกันเนี่ย แก เหี้ย เอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยว เหี้ย ออกไป ตายแน่ เหี้ย เอ๊ะ อ้อ แกนะแก เหี้ย อ้อ อ้อ ไม่นะ เหี้ยแล้ว ตายแน่ อ้าว อะไรอะ ฉันมาแล้ว ไม่ได้เจอกันนานนะ คือธรรมดาแมงมุม อ้าว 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 โอ้ อ้าว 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 ฉันไม่เป็นไรหรอกเพื่อน ฉันอ่อนแอ เก่งตรงนั้น เออ เยี่ยมมากเลยเพื่อน ที่เหลือก็ไปกับการเอ็มนั่น เอ๊ะ การเอ็มนั่น ทำเพื่อข้า เฮ้ย ไม่มีทางให้อภัยให้นายได้เด็ดขาดหรอก เอาละ ห่วย ด่าฉันเหรอ โดนแน่ๆ เอ๊ะ ซิบิลีโดเกเกเกเซ มาแล้วเว้ย เอาแน่ เอาแน่ อ้า เอ๊ะ แก เดี๋ยว ฉันมาเรียกจอกไป อ้อ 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 โอ้โห มันกำลังจะเบิด หนีก่อน อ้าว เอ๊ะ เอ๊ะ ท่านหัวหน้า ทำไงดีครับ นายก็ไปที่ฐานของข้าสิ ได้เลยครับหัวหน้า เอ๊ะ แกไม่มีทางรอด เพราะนายคือทรยศยังไงล่ะ รู้ไหมว่าทรยศคืออะไร รู้สิ มาเจ็บหน่อย